ไปค่ะทุกคนจ้า อันนี้ก็จะผ่านป่าต้นไม้ ป่าบีชนะคะทุกคน ต้นบีช สีเขาก็จะสวยงามมากเลยนะคะ สีส้มสีแดง ทั้งกระรอกค่ะทุกคน งามงามจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคนจ้า มื้อนี้นางอยู่ในป่านะคะ ไปจ้า พาไปเก็บเห็ดค่ะทุกคน ไปหาเลาะเบิ่งเห็ดค่ะ บ่รู้ว่าสิหลงเหลือจากเขาเจ้าหรือว่ามันจะวายแล้วนะคะ ไปเบิ่งกันค่ะ พุ้นนะจ้า ดอกนึงอ่ะ โอ้โอ้โอ้ อีหล่าคือเป็นตาฮักทะลุ <laughs> เป็นใหญ่ งามมากจ้ะ สวยงามมากเลย ดอกนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน ค่ะทุกคนจ๋า มันเห็นเห็ดมาแต่ไกลเลย สามดอกค่ะทุกคน ใครเห็นบ้างเอ่ย สี่ดอกพุ้นจ้ะ อู้ ห้าดอกอยู่ทางพุ้นค่ะทุกคน ห้าดอกอยู่ฝั่งนู่น ใครเห็นบ้างไหมเอ่ย นี่ค่ะทุกคนจ้า โอ้ย นางนึกว่ามันนางสิบ่ได้เห็ดแล้วนะคะ วันนี้ งามมากจ้ะทุกคน ตอนแรกนางก็ว่าสิบ่เฮ็ดคลิปแล้วเนาะคะ นางก็อดบ่ได้แหมจ้า อยากให้ทุกคนทางบ้านได้เบิ่งนะคะ สลัดดอกเมื่อกี้นี่นางถิ่มไปแล้วนี่จ้า นางพามาเอาดอกนี่ค่ะทุกคน พุ้นน่ะ โอ้ย อีหล่า งามแท้จ้า งามแท้ โอ้ย นึกว่ามันวายหมดแล้วนะคะ ใกล้แล้วจ้า ใกล้แล้ว วางไว้ก่อนนะคะ มาเอาดอกนี้จ้า หันมาเอาดอกนี้ โอ้ย นึกว่ามันสิบ่ได้เห็ดแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน มื้อนี้อ้ายไปสวีเดนอีกนะคะ นางก็เลยติดรถอ้ายมาจ้ะ <laughs> งามนะคะ งามมากเลย เบิ่งเห็ดดินค่ะทุกคน จ้า มันกำลังขึ้น เห็ดตัวนี้มีเขาเจ้ากินอยู่ที่ใดบุนางว่านะ นางก็บ่แน่ใจนะคะ นี่นางย้านเป็นเห็ดอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มันอันตรายเนาะ นางก็เลยบ่เก็บจ้า นางบ่รู้จักเห็ดนะคะ เก็บใส่ถุงเลยค่ะทุกคน สวยงามจ้ะ ดูค่ะทุกคนจ้ะ เห็ดแม่ เติงเคิงอยู่เถอะค่ะ เออนะ เอาได้บ่นอค่ะเนี่ย ขามันยังแน่นอยู่นะคะ โอ้ จ้ะ ดอกหนึ่ง เออนะ งามมากจ้ะ นานๆ ทีหนูจะเจอดอกหนึ่งนะคะ พุ้นจ้า อีกดอกหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะคะ ดอกใหญ่เติบจ้ะนี่ นี่ดอกหนึ่งค่ะ เห็ดอันนี้หลายๆ จ้ะนี่ นี่ หลายคักจ้ะ นะ เกิด พุ้นจ้า อีกดอก งามๆ เลยนะคะ นางว่าเขาเจ้าอยู่ในกอ <laughs> อยู่ในข้างในก็มีจ้ะ พุ้นนะ อีกอะ อยู่ตามหนทางเลย เยอะมากเลยจ้ะ นะคะ เห็ด ดอกเห็ด ค่ะทุกคน เกิดอยู่บนเนินเขาเลย เอากิ่งคุลุพะนะจ้ะ อยู่บนเขาจังสิ เห็ดอันนั้นหลายๆ ค่ะ บ่รู้ว่าเห็ดตัวอีหยังนะคะ ตรงนั้น ดูค่ะทุกคน เห็ดอันนี้เยอะมาก เห็น นี่ค่ะ พื้นมัน เป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็ ตัวเห็ดตัวนี้ก็หลายจ้ะเนี่ย คนละแบบเลยจ้ะ ปีกคนละแบบ ตัวนี้ออกจากขาแดงๆ ส้มๆ เห็ดอันนี้นางเพิ่งเคยเห็นค่ะทุกคน มันเป็นดำๆ แข็งๆ ด้วยนะคะ ดูจ้ะ เออ นะ มีใครกินมั่งคะทุกคนตัวนี้ กินได้บ่จ้ะ แก่แล้วนะคะตัวนี้ ก็คลุกเข้ากันไปเลยนะจ๊ะนี่ โอ้ย งามคักจ้ะทุกคนจ้า เบิ่ง ขออนุญาตดึงขึ้นมานะจ๊ะจ้า เด้อ โอ้ย โอ้ย ตาย <laughs> ด้วยความซกมก เห็ดอันนี้หลุดจ้ะ เออ หนูก็ปาดขาตรงนี้เลยนะจ๊ะ งามมากค่ะทุกคน ไปเอาอีกดอกหนึ่งค่ะ อุ้ย ใกล้จะแก่แล้วนะคะ มันก็แก่แล้วแหละ แต่ว่าหนูก็จะเอาค่ะทุกคน หนูจะไปลอกท้องมันออก งามมาก นางว่าเหลือขี้เก่าเขานะคะทุกคนจ้ะ นางก็เลยบ่ได้เห็ดนะคะ ได้หน่อยๆ นึงนะคะ คลิปนี้นางก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จ้ะ สวัสดีค่ะทุกคน มันก็ตะมุตะมินะคะทุกคนจ้า นางก็อดถ่ายบ่ได้จ้า ก่อนกลับบ้านนะคะ ระหว่างทางกลับบ้านก็จะเอาสักหน่อยนะคะทุกคน แก่เราก็จะเอาอยู่นะคะ ฮอยกินหลายแล้วจ้ะ ว่าจะบ่ถ่ายคลิปก็อดบ่ได้แม่จ้า ก่อนกลับบ้านนะคะ เห็ดยาจ้ะ เห็ดยานะคะตัวนี้ เยอะมากเลยค่ะทุกคน เกิดตามขอนไม้ลงไปตรงนั้นจ้ะ นั่นก็แม่นดอกเห็ดนะคะ แล้วนางบ่เดินลงไปนะจ๊ะ ตรงนี้ก็มี งามมากเลยจ้ะ มันจะแข็งๆ นะคะทุกคน แข็งๆ ก็จะเอาไปเฮ็ดยาจ้ะ เฮ็ดยา ไปเฮ็ดสมุนไพรแห้งค่ะทุกคน เห็ดหลายคักหลายแน่ เต็มป่าไปหมดเลยจ้ะ สีส้มๆ แม่นหมดเลยนะคะ เยอะมากเลยค่ะทุกคน ป๊าดโธ่ เห็ด งามหลายจ้ะ มึงดูล่ะ เออ นะ นี่ค่ะทุกคน เออ งามนะจ้ะเนาะ อันนี้เห็ดอะไรคะทุกคน สวยงามมาก กินได้บ่จ้าตัวนี้ งามงามค่ะ ดูค่ะทุกคน หลายคักหลายแน่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ กินได้ปะจ้า พู้นน่ะ ยาวเข้าไปจังซั่นแหมจ้า เอ้ย งามคักค่ะทุกคน เขาคือมาเกิดเป็นแถวเฮ้ยจ้า ตัวนี้ เห็ดตัวนี้ นางเห็นหลายหม่องแล้วนะคะ พู้นน่ะ เกิดเป็นแถวยาวไปข้างในพู้นน่ะจ้า พู้นน่ะ